สนับสนุนโดย 7-Eleven Butter Bear เพื่อนที่หิวใจใกล้ๆคุณ
ผ่านมายังไม่ถึง 3 สัปดาห์เต็มดีนะคะของการรับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐของโดนัลด์ทรัมป์นะคะก็เกิดความวุ่นวายไปในหลายพื้นที่ของสหรัฐอเมริกามีการออกมาประท้วงค่ะ ประท้วงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ภายใต้การนำของพรรครีพับลิกันเนี่ยนะคะแม้กระทั่งสสเดโมแครตเองก็ออกมาประท้วงด้วยเหมือนกัน รวมไปถึงการเรียกร้องให้อีลอน มัสก์ซึ่งเป็นเจ้ากระทรวงประสิทธิภาพการทำงานภาครัฐลาออกด้วยค่ะ
DOGE engineers with access to Treasury systems. Can you clarify, do the DOGE engineers have read-only access in these systems?
Yes.
So they're not allowed to write new code?
No.
They are not, okay.
No. The president was already asked and answered this question this week, and he said if Elon Musk comes across a conflict of interest with the contracts and the funding that DOGE is overseeing, then Elon will excuse himself from those contracts. And he has, again, abided by all applicable laws.
นี่คือคำกล่าวของโฆษกทำเนียบขาวต่อกระแสข่าวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกาให้สิทธิคณะทำงานของมหาเศรษฐีอีลอน มัสก์ในกระทรวงประสิทธิภาพการทำงานของรัฐบาลหรือว่า DOGE มีสิทธิในการเข้าถึงระบบการสั่งจ่ายเงินของกระทรวงการคลังได้ ซึ่งถูกครหาว่าเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ระหว่างภาคเอกชนกับรัฐบาล เพราะว่าระบบดังกล่าวมีมูลค่าถึง 6 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 202 ล้านล้านบาทสำหรับการจัดสรรงบประมาณหน่วยงานรัฐบาลกลางต่างๆ และจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนชาวอเมริกันผู้ถือสิทธิประกันสังคม ผู้ขอคืนภาษี และผู้ทำธุรกรรมต่างๆ กับรัฐบาล แม้จะเข้าถึงสิทธิ์เพื่อเข้าไปดูอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าก็มีกระแสต่อ ต้าน
Do you agree with President-elect Trump
โดยเฉพาะ อย่างยิ่งจากพลพรรคเดโมแครตอย่างสวเอลิซา เบธวอร์เรน
that the debt limit should be
ที่กล่าวว่าอีลอน มัสก์ถลุงเงิน
In the Congressional Budget Office
กว่า 280 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า
projections of what would happen
9,400 ล้านบาทเพื่อทรัมป์
if the United States government defaulted on its debt?
ชนะเลือกตั้ง ถึงเวลา แล้วที่อีลอนมัสก์จะกลับมาถอนทุนคืนและ
That is, if we hit the debt limit and just kept on going without raising it or eliminating it?
ยึดครองอำนาจ เป็นของตัวเอง เรื่องนี้ก็เลยเกิดการประท้วงไปทั่วสหรัฐเมื่อวานนี้ค่ะ ต่อต้านประธานาธิบดี
The United States is not going to default on its debt
ทรัมป์และมัสก์ รวมไปถึง Project
if I'm confirmed.
2025 ในหลายเมืองนะคะ ตั้งแต่กรุงวอชิงตันดีซีเมืองหลวง
But I will tell you that
มหานคร นิวยอร์ก นครลอสแองเจลิสรัฐ
for people who don't understand the debt
แคลิฟอร์เนีย แล้วก็นครซีแอตเทิลรัฐวอชิงตัน ผู้ประท้วงแสดงความไม่พอใจต่อมาตรการต่างๆของทรัมป์ผ่านการออกคำสั่งฝ่ายบริหารเป็นจำนวนมาก ป้ายประท้วงป้ายหนึ่งเขียนข้อความเลยว่าส่งอีลอนเนี่ยไปดาวอังคารซะ ส่วน Project2025 เสนอให้บังคับใช้กฎหมายที่ห้ามการส่งยาเม็ดยุติการตั้งครรภ์ข้ามเขตทางของรัฐทางไปรษณีย์เสนอให้กำหนดฐานความผิดสื่อลามกเป็นความผิดทางอาญา และให้ยุบกระทรวงศึกษาธิการสหรัฐ Project2025 ยังสนับสนุนการกำจัดกฎระเบียบด้านสิ่งแวดล้อมอย่างกว้างขวางค่ะ และการปราบปรามโครงการต่างๆ ที่ส่งเสริมความหลากหลายในที่ทำงาน นอกจากนี้ยังเรียกร้องให้เพิ่มอำนาจประธานาธิบดีสหรัฐด้วยการให้อำนาจประธานาธิบดี เพิ่มจำนวนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และเพิ่มอำนาจประธานาธิบดีให้มีอำนาจเหนือกระทรวงยุติธรรมด้วย ขณะที่ในกรุงวอชิงตันดีซีมีผู้ออกมาชุมนุมหลายร้อยคนด้านนอกรัฐสภารวมไปถึงวุฒิสมาชิกแล้วก็สสหลายคนนะคะเพื่อต่อต้านทรัมป์และมัสก์และประท้วงการประท้วงนี้เล็งไปที่การที่ทรัมป์สั่งให้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดทั่วโลกขององค์กรเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐหรือว่า USAID ลางานหรือว่าทำงานที่บ้าน ผู้ประท้วงยังเรียกร้องให้มัสก์ลาออกจากรัฐบาลด้วยค่ะส่วนนครนิวยอร์กมีผู้ออกมาชุมนุมมากกว่า 100 คนที่สวนฮอลล์พาร์คต่อต้าน Project2025 บางคนเรียกทรัมป์ว่าฟาสซิสต์และบอกว่าอีลอน มัสก์นั้นมัวเมาในอำนาจ การประท้วงในนิวยอร์กจัดโดยกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าขบวนการ 50501 กลุ่มนี้เรียกร้องให้คนออกมาประท้วงในกรุงวอชิงตันดีซีแล้วก็ทั้ง 50 รัฐของสหรัฐด้วยนะคะ ส่วนที่ซีแอตเทิลนักศึกษามหาวิทยาลัยวอชิงตันก็จัดชุมนุมภายในบริเวณของมหาวิทยาลัยค่ะเพื่อสนับสนุนชาวปาเลสไตน์เมื่อวานนี้1วันหลังจากที่ทรัมป์ประกาศจะเข้าควบคุมฉนวนกาซาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังมีการประท้วงที่นครลอสแองเจลิสที่ด้านนอกศาลาว่าการเมืองที่ตั้งอยู่ในย่านใจกลางลอสแองเจลิสต่อต้านมาตรการต่างๆของทรัมป์ด้วยนะคะ เมื่อสักครู่นี้พูดถึงเรื่องของ USAID นะคะต้องบอกว่าหลายวันที่ผ่านมากระแสเรื่องของ USAID หรือว่าหน่วยงานความช่วยเหลือของสหรัฐให้กับประเทศต่างๆเนี่ยกำลังถูกพูดถึงมากๆเลยทีเดียว วันนี้มาทำความรู้จักกันหน่อยนะคะกับงานของ USAID ต้องบอกว่ามีความสำคัญต่อด้านการต่างประเทศของสหรัฐมาก เพราะว่าเป็นการส่งมอบความช่วยเหลือให้กับประเทศต่างๆ เหมือนเป็นการซื้อใจให้แต่ละประเทศมีความรู้สึกที่ดีต่อสหรัฐไว้เนื้อเชื่อใจสหรัฐมากขึ้น จะเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งของสหรัฐก็ไม่ผิดนะคะ หากว่า USAID ถูกปิดก็อาจทำให้สหรัฐสูญเสียซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้ไปด้วยเช่นกัน ติดตามได้จากรายงานค่ะ
USAID ย่อมาจาก The United States Agency for International Development หรือสำนักงานเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกา ก่อตั้งขึ้นในปี 1961 ในสมัยของประธานาธิบดีจอห์น เอฟ. เคนเนดี เป็นองค์กรอิสระที่มีเป้าหมายมอบความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้กับทั่วโลก โดยแต่ละปีมีการมอบเงินช่วยเหลือหลายพันล้านดอลลาร์ให้แก่องค์กรที่ไม่ใช่ภาครัฐ และองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรในกว่า 100 ประเทศทั่วโลก ซึ่งประเทศที่ได้รับการช่วยเหลือส่วนใหญ่ เป็นประเทศที่มีปัญหาความรุนแรง มีความขัดแย้งและการสู้รบเกิดขึ้น และทำให้ประชาชนต้องเจอกับสภาพความเป็นอยู่ที่แร้นแค้น ยากจน ขาดแคลนอาหารและยารักษาโรค การส่งความช่วยเหลือเหล่านี้นอกจากจะมีเป้าหมายด้านมนุษยธรรมแล้ว อีกเป้าหมายคือการเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามเย็น เพื่อให้ประเทศที่รับความช่วยเหลือ จดจำสหรัฐในฐานะประเทศที่พยายามช่วยเหลือผู้คน และเพื่อให้รัฐบาลและประชาชนในประเทศนั้น ไว้ใจที่จะสานสัมพันธ์กับสหรัฐ มากกว่าที่จะไปสานสัมพันธ์กับสหภาพโซเวียต ซึ่งเป็นประเทศคู่แข่งในช่วงสงครามเย็น และวิธีนี้ก็ได้ผลอย่างมาก อเมริกาถูกมองว่าเป็นประเทศใจบุญที่เสียสละช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ซึ่งตรงนี้ทำให้สหรัฐมีอิทธิพลกับหลายประเทศที่ตัดสินใจมาอยู่ฝ่ายเดียวกับสหรัฐ ซึ่งเป็นอิทธิพลที่ไม่ต้องใช้กำลังทหารหรือการข่มขู่ แต่เป็นการทำความดีและให้ความช่วยเหลือเพื่อซื้อใจประเทศอื่น เรียกได้ว่า USAID เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของสหรัฐที่ทำงานได้ผลมาอย่างยาวนาน ด้วยงบประมาณ 40,000 ล้านดอลลาร์ต่อปี ซึ่งนับว่าน้อยมาก เป็นแค่เศษเสี้ยวของงบประมาณป้องกันประเทศของกระทรวงกลาโหม ที่สูงถึง 900,000 ล้านดอลลาร์ต่อปี ช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา การทำงานของ USAID ที่มีเจ้าหน้าที่กว่า 10,000 คนทั่วโลก ควรค่าแก่การยกย่อง ที่ได้ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาเทคโนโลยีด้านการเกษตร การต่อสู้กับโรคร้าย การสร้างโรงพยาบาลและโรงเรียน อย่างไรก็ตาม โดนัลด์ ทรัมป์มองว่า USAID ใช้จ่ายเงินไปไม่คุ้มค่าสำหรับผู้เสียภาษีชาวอเมริกัน ซึ่งชาวอเมริกันที่กำลังเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจก็กำลังไม่พอใจที่รัฐบาลใช้จ่ายเงินเพื่อช่วยเหลือต่างประเทศมากเกินไป ทั้งที่คนในประเทศก็กำลังเจอกับปัญหาความยากจน ปัญหาด้านสาธารณสุข ปัญหาความรุนแรง ซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายบริหารต่างประเทศของทรัมป์ที่อเมริกาต้องมาก่อน ทำให้ทรัมป์มีคำสั่งให้ยุติการทำงานของ USAID และภายในวันศุกร์ที่ 7 กุมภาพันธ์นี้ เจ้าหน้าที่ของ USAID จะถูกพักงานทั่วโลก โดยเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในต่างประเทศจะต้องเดินทางกลับสหรัฐภายใน 30 วัน ท่ามกลางความไม่แน่นอนของโครงการด้านมนุษยธรรมหลายโครงการที่ต้องใช้เงินสนับสนุนจาก USAID ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป การตัดความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอย่างกระทันหันเช่นนี้ทำให้ซอฟต์พาวเวอร์ที่สหรัฐสั่งสมอิทธิพลมานานกว่า 60 ปี และเป็นตัวช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของสหรัฐบนเวทีโลกต้องหายวับไปในชั่วพริบตา ซึ่งหลายฝ่ายกังวลว่าตรงนี้จะเปิดโอกาสให้ประเทศคู่แข่งอย่างจีนเข้ามาสร้างซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้แทนที่สหรัฐ ซึ่งจีนก็ได้ดำเนินการโครงการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมกับประเทศอื่นๆมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ซึ่งหากสหรัฐลดบทบาทลงตรงนี้ ก็จะทำให้จีนเข้ามามีอิทธิพลในเรื่องการช่วยเหลือประเทศอื่นๆมากขึ้น
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN World Today นะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกๆ ช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับ